นี่ก็เป็นสันฐานดวงตาเลยนะคะ เสด็จพ่อเรียกว่า ดวงตาสวรรค์นะคะ ดวงตาสวรรค์ องค์เพชรนะคะ ดังนั้นก็ เป็นมหามงคลมณีมหามงคลมากเลยทีเดียว มีองค์เดียวนะคะ องค์นี้นี่ท่านมาแล้วก็บอกว่าอันนี้เปิดให้บูชาได้ ส่วนองค์ท่านบัวอันนั้นพี่มินขอครองเองนะคะ ก็เป็นวาระพิเศษพิเศษก็หากเป็นเจ้าของผู้ต้องชะตาก็คงจะได้สัมผัสแล้วเกิดความรักใคร่อยากครอบครองนะคะ อันนี้ก็เป็นเพชรเกล็ดแก้วสุขุมารอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วมีให้บูชาที่นี่ที่เดียวนะคะ อัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของแท้ก็จะต้องมาจากพี่มินนะคะ เพราะพี่มินเป็นผู้สื่อสารธรรมะจากเสด็จพ่อองค์เพชรแล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลตรงนี้อยู่นะคะ อัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว มีพลังของเสด็จพ่อองค์เพชรท่านเทวดากายเพชรนะคะ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณและเราให้บูชาแต่เฉพาะผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธา มีความรักศรัทธาเป็นในทางเดียวกันเท่านั้นนะคะ มีองค์เดียวเลย น้ำหนักคืองามมากหนักมากเลยเนี่ยนะคะ แล้วก็บารมี คือเอาเป็นว่าสัมผัสกันได้ก็ต้องเป็นเจ้าของกันมาแหละนะคะ เนี่ยโหสุดยอด